สวัสดีครับอโปงไนส์ครับโปได้ OLYMPOPChallenge มาจากพี่เจษแล้วก็พี่ ErwinATLAS นะครับก็วันนี้ก็จะมาเต้นเชียร์ทุกคนนะครับทุกคนมากันเลย
สองสามไปพิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go ไป go banana go go banana go go banana shake ไป shake banana shake shake banana shake shake banana พิวไปพิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go อ่ะเฮ้ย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 โอ้ยขอบคุณหัวใจค่ะ
เป็นไงล่ะครับทุกคน คนต่อไปเนี่ยต้องคิดแล้วนะว่าจะทำไงให้แบบว่าใหญ่กว่าหนู นี่ขอส่ง OLYMPOPChallenge ต่อให้ ไอ้พันธุ์แล้วก็พี่ฝ้าย4EVE ครับผม รอดูนะว่าจะขนาดไหนที่มีพ็อปด้วยนะ สู้ให้ได้นะ